เป็นคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบ และเป็นคำถาม ไม่ต้องการความคิดเห็น บนดาวดวงนี้ให้เราเกิดมาเป็น บนดาวดวงนี้ ให้เราเกิดมาเพื่อไป เหลือไว้เพียงความทรงจำ นั่นคือความจริง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิมาพามาพบกับเกษตรอ้อยอแอแงะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่สวัสดิ์ก็ซื้อบักขามมาให้พ่อกับแม่ปลูกพะนะ ปลูกให้แหน่เด้อบ่ได้ไปว่าซั่น ฝากทางเคอรี่มาปลูกบักขามหวานให้แหน่ คาเที่ยจั่งใดจั่งหนึ่งตกงานไปสิได้กินบักขามหวานว่าซั่นเพิ่นว่า ยายศิลป์ก็เลยสิปลูกให้เพิ่น จักปลูกจั่งใดของเพิ่นดอก ยายศิลป์ก็ปลูกไปตามภาษายายศิลป์นี่ล่ะ ยายศิลป์ก็ก่นขุมแล้วก็เอา อั่น ขี้หมูนี่ล่ะรองพื้นให้เพิ่นปลูกไว้ห่าเที่ยมันได้กินหมาก วิธีปลูกยายศิลป์ก็บ่ได้ศึกษาดอก ยายศิลป์ก็ปลูกไปตามภาษานี่ล่ะ <laughs> เคยปลูกพ่อแม่พาปลูกจั่งใดก็ก่นขุมแล้ว โอ้ย คือแตกบัวบัดหนึ่งเนาะ บัดนี้บ่เนาะ นี่ก็เลยว่าสิปลูกไว้ท่าเพิ่น ห่าเที่ยภายภาคหน้า ห่ามันใหญ่ ห่ามันได้กินหน่วย ปลูกซี้ตั่วเนาะแต่เก่ามา ยายศิลป์บ่มีวิธีปลูกอิหยังดอก ก่นขุมแล้วก็เอาขี้หมูรองพื้นแล้วก็ปลูกเลย ขี้หมูผสมผสมดินแล้วก็เอาน้ำรดรดรดแล้วก็มันสิมีอยู่ประมาณสี่ สี่ต้นห้าต้นนี่ล่ะ ขี้หมูรองพื้นแล้วก็เสียมจกจกน้ำรดเปียกเปียกแล้วก็เฮ็ดเป็นขุมแล้วก็เอาลงมาเลย มันสิสีกเอา เป็นแกบเนาะ แต่เสียมันแตกบัวคือหั้น
รากมันยังไม่เยอะหรือเปล่า
ถ้ารากมัน รากมันบ่ ขี้ดินเพิ่นบ่ค่อย
มัน
แน่นปานใด
มันไม่แน่น
มันบ่แน่น อืม หมากใหญ่ๆเด้อเดี๋ยวสิพาคุณปื้มมาเก็บหมากขามหวาน พันธุ์สีทองว่าซั่นว่า บักทุเรียนมีพันธุ์หมอนทอง บักขามมีพันธุ์สีทองติ <laughs> โดนปานใดน้อจั่งสิได้กินหน่วยเนาะคุณ
<laughs>
บ่โดนปานใดดอกเนาะ
สองปี
สองสามปี มา มันมีพื้นที่น้อย ปลูกมันสำปะหลังแล้ว ปลูกบักขามสับไว้ อีกปีสองปี บักขามเป็นหมาก หม้องนี้ก็บ่ต้องปลูกมันสำปะหลังอีก ปลูกบักขามอย่างเดียว เอาบักขามไว้อย่างเดียว ปลูกบักขามก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะ ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ กดไลก์กดแชร์ให้แอดเสรีแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ